นี้นะคะนิวก็พาทุกท่านนะคะมาเจอกับบรรยากาศงานแถลงข่าวเวทีการประกวดกับงาน The Knot ของเรานะคะ
Welcome to The Knot Thailand ผู้บริหารและกรรมการที่อยากจะมีและเจ้าของด้วยนะครับ เพื่อนแบบมาขอความช่วยเหลือแล้วมาช่วยหน่อยได้ไหม ครับ ปีนี้เป็น culture ครับเข้าทางพอดีเลยไหมฮะ
ครับก็ตื่นเต้นครับที่ ไม่รับให้ไปเล่นครับผมกินแยกซีนแล้วนะ มาดาม
สวัสดีค่ะ ก็พบกับน้องนิวคนดีคนเดิมกับรายการ The Charisma Daily เสน่ห์ร้ายนายไอดอลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะน้องนิวก็อยู่กันที่โรงละครสยามแฟนตาซีนะคะ ที่เอเชียทีของเรานี่เองนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้น้องนิวจะพามาเจอกับอีเวนต์อะไร เจาะลึกเบื้องหลังอะไรยังไง เจอกับความพิเศษแบบไหนบ้างอุบไปก่อน เพราะเห็นพรมแดงอยากจะเดินพรมแดงเข้างานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพบเจอกับอีเวนต์อะไร งานอะไรแบบไหนตามมากันเลยจ้า แม่อยากถ่ายรูปด้วย
มาที่นี่วันนี้อีเคเมนอีเคเมนอีเคเมน
อ้าวแม่แซ่บขนาดนั้นหนูจะอยู่ได้ไงล่ะ
นั่นไงล่ะ
แล้ววันนี้นะคะนิวก็พาทุกท่านนะคะมาเจอกับบรรยากาศงานแถลงข่าวเวทีการประกวดผู้ชายสุดปังประจำปีเลยก็ว่าได้นะคะ กับงาน The Knot ของเรานะคะ ที่ในปีเนี่ยเขาจัดมาเป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาได้มีการ collab นะคะการทำงานร่วมกันกับเวทีการประกวดเนี่ยร่วมกับเดอะสยามแฟนตาซีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบรรยากาศความ criteria ความเงื่อนไข ความแซ่บของน้องๆนายแบบ หรือความพิเศษแบบไหน เดี๋ยวเรามารอติดตามกันด้านใน เดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาเข้าสู่โรงละครด้านในแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่งานแถลงข่าวกันจ้ะไป และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ด้านในโรงละครสยามแฟนตาซีแล้วนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเวทีการประกวดสุดแบบ unique มากๆเลยเรียกก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นเวทีการประกวดที่ไม่ได้หาแค่นายแบบ แต่ทุกคนที่มาเนี่ยจะต้องมีความ inner จะต้องมีความ dramatic ให้รู้สึกว่าจบจากเวทีการประกวดไปนอกเหนือจะได้ตำแหน่งนอกเหนือจะได้ความหล่อแล้วเนี่ยยังได้การเป็นส่วนหนึ่งของนักแสดงที่สยามแฟนตาซีด้วย และยังได้ร่วมแสดงกับคณะการละครด้วย เรียกได้ว่าแบบมาเวทีนี้คือคุ้มมากเลยนะสำหรับน้องๆที่สนใจในส่วนของการเข้าประกวดนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับเราในวันนี้ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่ได้มาอยู่จุดนี้เช่นกันนะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราของรายการเราด้วยนะคะกับ e k m n นะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของสปอนเซอร์ในการจัดงานของครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นแบบไหนจะมีโชว์จะมีความอลังการอะไรยังไงบ้าง เงื่อนไขการเข้าประกวดการรับรางวัลจะเป็นแบบไหนบ้าง เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีแล้วกันนะคะ
เพราะการแสดงคือหัวใจ ของเรา Welcome to the Knot Thailand
ครับนั่นก็คือโชว์สุดพิเศษนะฮะจากแม่น็อตพี่ป้อมและก็พี่เก่งทัชยะของเราฮะขอเสียงปรบมือให้กับ3ท่านของเราด้วยครับขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับขอต้อนรับเข้าสู่งานของเราครับกับวันนี้นะกับการแถลงข่าวการประกวด The Knot Four Cultures X สยามแฟนตาซีนั่นเองครับวันนี้อยู่กับผมพระเอกนภพเขียวอ่อนนะครับขอเริ่มกันเลยนะฮะอยากให้แม่น็อตครับได้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสำหรับ The Knot for Culture X สยามแฟนตาซีเนี่ยในปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะแล้วก็ที่มาที่ไปรวมไปถึงความพิเศษของปีนี้ครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ผู้บริหารและกรรมการที่สยามแฟนตาซีและเป็นเจ้าของที่ด้วยนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันนะฮะแล้วเราเคยจับมือกันทำเวทีอันหนึ่งที่เป็นเวทีผู้ชาย ทุกคนเคยได้ยินนะฮะ Mr. Night Diamond หรือ KND ตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบฮือฮามากๆมากๆเลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต่างคนต่างแยกย้ายแต่ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่จนมาวันหนึ่งเนี่ยเราทราบว่ามีเนี่ย
ครับ
ทำโรงละครที่สยามแฟนตาซีซึ่งเป็นโรงละครที่แบบว่าโอ้โหอลังการมากในประเทศไทยก็ว่าได้บางคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้
ครับ
เพราะด้วยแบบว่าลายเส้นหน้าเราอะหน้าดูโป๊ หน้าดูโป๊หน้าดูเซ็กซี่มันจะไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเซ็กซี่นะคะไม่ทำโป๊ นะฮะฉะนั้นเนี่ยการจับมือร่วมกันกับพี่มิลิเนี่ยครั้งนี้เราก็มา match กันจนทำให้เกิดนะฮะ The Knot for Culture
ที่เพื่อนแบบมาขอความช่วยเหลือแล้วมาช่วยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราว่าเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราจากประสบการณ์ที่เราแบบทำงานในวงการแฟชั่นพวกดาราศิลปินมาเนี่ย
ครับ ครับผม
ตัวท็อปของเมืองไทยเนี่ย30 ปีเนาะเราว่าเขาก็น่าจะแบบเฮ้ยอยากได้อะไรจากเราตรงที่เราอยู่มาเพื่อเอามาปรับใช้กับเขา
เป็นคอนเซ็ปต์ปีนี้เป็น culture
ครับเข้าทางพอดีเลยไหมฮะ
จะบอกว่าเราน่าจะ มีบางอย่างที่สามารถจะใช้กับโจทย์ของปีนี้ได้
ครับ
คิดว่านะครับจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมแล้วก็ เชื่อว่าจะมาช่วย อยากจะทำโชว์อะไรที่มันแบบแปลกใหม่นะครับแปลกใหม่แล้วก็ยังมีความเป็นวัฒนธรรมอยู่ แล้วผมว่ามันเป็นสิ่งที่เรากำลังเล็งเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้วยน่าสนใจมากๆครับ
จากที่เป็นผู้เข้าประกวดในวันนั้นสู่ผู้จัดการกองประกวดในวันนี้แล้วก็ปีนี้ด้วยนะครับในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกกับการได้มารับหน้าที่ผู้จัดการกองประกวดอีกครั้งหนึ่งนะกับ The Knot ซีซั่น4ครับคุณชายา
ปลื้มนะรู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจ สังเกตได้ว่า ทุกซีซั่นเนี่ยเรามีการพัฒนาการมีการเติบโต
ครับ
ถ้าเกิดอยากจะฝากถึงน้องๆนะครับที่จะเข้ามานะครับผมเห็นตัวเองวันนั้นนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่ตัดสินใจที่จะเข้ามา ผมก็คงไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้ได้นะครับผมคนไหนที่ยังลังเลว่าจะมาหรือไม่มานี้ครับเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ ไม่มีใครจะช่วยเราได้นอกจากเราครับเราต้องก้าวขาออกมาเองนะครับแล้วเดี๋ยวแม่น็อตเขาจะไปจูงมือเราออกมาครับ
ถ้าใครกำลังลังเลอยู่ ไม่ต้องลังเลหรอกครับ อย่างน้อยคือเราได้ออกมาแสดงความสามารถของตัวเองออกมาให้โลกได้รู้ว่าเรายังมีตัวตนอยู่บนโลกและเรามีอะไรให้โลกได้เห็นบ้างมีอะไรให้ผู้คนได้เห็นบ้างเรามีความสามารถอะไรบ้างก้าวขามาแล้วสมัครกับน็อตนะครับเดี๋ยวที่เหลือแม่แล้วก็บรรดาพวกเราทีมงานเดี๋ยวเราช่วยกันค่อยๆขัดเกลาแล้วก็ใช้ประสบการณ์คอย ปั้นขึ้นมาเองครับพวกเราช่วยกัน
ครับก็อยากจะฝากสำหรับคนที่กำลังลังเลหรือว่าคิดอยู่นะครับก็อยากให้มาเพราะว่า คุณได้เยอะมากกว่าประสบการณ์ในการที่มาประกวดเวทีนี้นะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยที่ พวกเราทุกคนได้รับนั้นก็คือได้เป็นลูกแม่น็อตแล้วก็จะบอกว่าแม่น็อตเนี่ยเขาภาคภูมิใจกับพวกเราทุกๆคนมาก
ครับ
ที่เป็นลูกๆของเขาเขาจะพูดเวลาเขาพูดกับคนอื่นอ่ะเขาจะมีความภาคภูมิใจในตัวลูกๆทุกคน ก็คือว่า ภูมิใจมากๆที่
ครับ
ได้เป็นส่วนหนึ่งของ The Knot เพราะว่าเราเองก็เป็นซีซั่น3ซีซั่นล่าสุดที่ แม่เขาเรียกว่าอะไร
จะร้องไห้
นี่คือความภาคภูมิใจนะฮะถ้าเป็นเวทีผู้ชายนะฮะนี่ก็เป็นลูกชายของเรานะฮะ
น้ำตาที่ไหลเป็นพยาน ความเจ็บปวดที่ไม่มีที่สิ้นสุด หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยรักเหลือเพียงความว่างเปล่าและความเหงาให้
ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแบบนี้ได้นะ
จะบอกว่า The River คนดูเป็นล้าน เลิศมาก คนสำคัญที่สุดต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะไม่มีเขาไม่มีสิ่งที่คุณได้เห็นเลยนะฮะนั่นคือ ลูกหลอน ลูกหลอนเนี่ยเป็นผู้กำกับ ตัดถ่ายคือคนนี้ฮะคนนี้ฮะ
ครับก็ตื่นเต้นครับที่ แม่น็อตให้ไปเล่นครับ ก็ดีใจที่ได้เล่น
อันนี้ชื่อน้องอะไรนะฮะ
ชื่อกล้องครับ
น้องก้องนะฮะแล้วพอมาเห็นตัวเองผ่านหน้าจอแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ หล่อหล่อเท่
แต่ว่า
ที่เต้นครับก่อนที่จะพูด มาข้างหน้า ผมรู้สึกว่า ผมกินแยกซีนแล้วนะ ธรรมดา ข้างหลังเขาครับ
ภาพไม่พอใช่ไหมฮะอันนี้
โกบวชครับโกบวช
ก็บอกแล้วนะฮะก็ซีซั่น4แล้วก็จะรับ4ท่าน
ครับ
จะคัดเลือก4ท่านมาร่วมแสดง Black Daddy ครับนะฮะ
โอกาสดีๆรอคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใจนานครับสนใจให้รีบสมัครเข้าประกวดได้เลยนะฮะและขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้านบนเวทีครั้งนี้ด้วยครับ
โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศร่วมกันกับสยามแฟนตาซีในปีนี้นะจ๊ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสมากๆสำหรับชายหนุ่มที่มีความมั่นใจทุกคนเลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่การแข่งขันการประกวดในครั้งนี้นะคะ ก็เราได้เจอกับเหล่า พี่ๆผู้จัดพี่ๆผู้จัดการกองประกวดหลายๆท่านแล้วนะคะรวมถึงน้องๆที่เป็นรุ่นพี่ของการประกวดในปีที่ผ่านมาเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าสำหรับบรรยากาศการออดิชั่นบรรยากาศการรับสมัครหรือว่าบรรยากาศการแข่งขันในรอบ final เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกกับบรรยากาศด้านหลังเวทีกันอีกอย่างแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขาดไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของรายการของเรานะคะสำหรับในส่วนของ e k m e n ค่ะผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายมาตรฐานการผลิตจากประเทศญี่ปุ่นที่มีทั้งส่วนของเซรั่มกับตัวของรองพื้นนะคะ ที่ไม่มีเขาก็จะไม่มีเราในการมาถ่ายทำในวันนี้นั่นเองนะครับรวมถึงอีกหนึ่งหัวเรือใหญ่ของเราค่ะกับ CGC Group นะคะที่คอย support ระบบหลังบ้านให้กับพวกเรานะคะ และเดี๋ยวเอาเป็นว่าเทปหน้าอาจจะยังไม่ใช่คอนเทนต์ของ The Knot Thailand แต่เราจะไปแทรกคอนเทนต์ที่ไหนในการพาทุกท่านไปรับชมเบื้องลึกเบื้องหลัง เกี่ยวกับความหล่อเกี่ยวกับความเสน่ห์ของผู้ชายที่ไหนบ้างนะจ๊ะรอติดตามกันได้เลยนะคะ รวมถึงฝากช่องทางการติดตามของทางการประกวดด้วยนะคะหรือจะติดตามผ่านช่องทางของเราก็ได้เช่นกันนะจ๊ะเอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่ EP ต่อไปจ้ะ คัดก่อนก็ได้กูเขินเข้ามาถ่ายรูปให้เลยแม่ด้วย จะถ่ายรูปส่งนาย ภาพนิ่งด้วยก็ได้นะ insert ปะ insert ปะ
Shine Your Charisma, Ikemen, Japan.